สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา เปิดไพ่นะคะ เสี่ยงโชค สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ ไพ่เสี่ยงโชคนะคะ วันนี้ นำโชคลาภมาฝากนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ นะคะ ในช่วงวันที่ สิบหก สิงหานะคะ หกห้า ที่จะถึงสองวันนี้นะคะ แม่หมอก็เลยมี โปรโมชั่นนะคะ เปิดไพ่ให้กับชาว วันจันทร์นะคะ นำโชคลาภเนาะมาให้กันและกันนะคะเผื่อบุญสัมพันธ์ต่อกัน และก็ไพ่เอ่ออาจจะบอก แนวทางหรือตัวเลขนะคะที่ ท่านมีอยู่แล้วหรือ พลังงานนี้อยู่รอบตัวท่านนะคะ บ้านรถทะเบียนรถอะไรอย่างนี้เนาะบ้านรถทะเบียนรถนะคะเลขเบอร์โทรศัพท์หรือว่ามีอยู่แล้วหรือว่าเรา เผื่อนะคะไพ่นำสิ่งดีๆให้กับเรานำโชคลาภมาให้กับเรานะคะ เอ่อเผื่อท่านชาววันจันทร์เนาะมาเจอคลิปแม่หมอนี้นะคะขอให้ท่านได้รับพลังงานแห่งโชคลาภไปพร้อมกันค่ะ เอาละค่ะเรามาดู โอ้ยขออภัยค่ะ ใจเย็นๆเนาะ วันนี้วันจันทร์นะคะสำหรับคลิปนี้วันจันทร์มีทั้งหมดตอนนี้แม่หมอทำไว้แปด นะคะแปดวันนะคะ ไพ่ก็จะนำโชคลาภไพ่ตก <laughs> ขออภัยนะคะ อืม พลังงานไพ่นะคะช่วยบอกแนวทางนะคะหรือว่าเลขนำโชคให้กับชาว ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะใน นะคะวันที่สิบหกสิงหาคมนี้นะคะว่าเออเราพอจะมีอ่า นะคะตัวไหนบ้างที่เป็นแนวทางให้กับเราได้บ้างนะคะ พลังงานดีมากเลยนะคะชาววันจันทร์มีเมจิเชียนนะคะเป็นไพ่ข่าวดีค่ะ พลังงานดีๆข่าวดีข่าวสารมาถึงท่านแล้วนะคะ ไพ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะหกไม้เท้ามานะสำหรับชาวจันทร์นะคะชาวจันทร์หกมาค่ะ หกและก็ห้าค่ะ นะคะหกห้า หกห้าห้าหกสำหรับชาววันจันทร์ค่ะ สองนะคะสาม สามนะคะสามแล้วก็มีราชินีดาบ Magician นะคะ Magician Magician เป็นไพ่หนึ่ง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 หก หนึ่งหกห้า นะคะ หนึ่งหกห้านะคะไพ่ ด้านบนนะคะเป็นหนึ่งหกห้าค่ะนะคะหนึ่งหกห้าหนึ่งหกหกห้า ล่างสาม นะคะสามมาแน่นอน ชาวจันทร์สามมาแน่นอนนะ เอาไว้เป็นแนวทางนะคะนี่คือไพ่ของชาว ชาววันท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ นะมีไพ่ Magician นะคะหกห้าหนึ่งหกห้านะคะหรือล่างนะคะสามมาค่ะนะคะราชินีดาบเอาพรให้กับท่านนะคะขอให้ท่าน ได้รับโชคลาภนี้นะคะหากพลังงานจักรวาลของชาวจันทร์ที่ได้เห็นคลิปนี้เนาะ ลองเอาพิจารณานะคะลองพิจารณาว่าพลังงานไพ่นะคะ เลขตัวไพ่เลขให้เลขเนี่ยนะคะ ตรงกับพลังงานรอบตัวเราหรือไม่นะคะอาจจะเป็นบ้านรถหรือฝันหรือเมนเราไปเห็นตึ้งๆอะไรอย่างนี้ก็เอาไว้พิจารณาในการ เสี่ยงโชคดูนะคะนี่เป็นโปรโมชั่นสำหรับ ชาววันจันทร์นะคะที่มาดูคลิปหรือติดตามคลิปแม่หมอมาโดยตลอดนะคะนั้นแม่หมอก็เลยหาโชคลาภมาให้เพื่อเป็นแนวทางให้ท่านได้อีกทางหนึ่งนะคะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ เข้ามาดูคลิปนี้ขอให้ทุกท่านได้รับโชคลาภไปพร้อมกันขอให้ท่านโชคดีค่ะขอบคุณค่ะ